ครับสวัสดีครับนะครับ มาคอยมาเบิ่งเลขธูปนำกันเนาะครับเนาะ ว่าสิได้ตัวใดนะครับสำหรับ แอดได้ไหว้นะครับได้ไหว้ ไอ้ ปู่เนาะครับเนาะปู่อุดรนะครับเนาะ ก็ ลองมาเบิ่งว่าเลขธูปจะได้ตัวใดนะครับเนาะ คือหลวงพ่อของแอดจะให้เบิ่งแล้วครับเนาะ มาดูกันนะครับว่า จะได้3ตัวตัวไหนนะครับสำหรับ เลขธูปนี้เนาะ มารอลุ้นด้วยกันนะครับ ถ้าวาสนาจริงๆนะครับจะได้เห็นนะครับ ก็ มาดูนะครับว่าท่านจะให้ตัวไหนนะครับสำหรับ ธูปนะครับ ธูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของปู่นะครับ บารมีปู่หมุนกับ หลวงพ่ออุดรนะครับ พระศิวลีนะครับท่านจะให้โชคนะครับ เริ่มโผล่หัวไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับ เห็นหัวแล้วนะครับ เป็นหนึ่งหรือเปล่าหรือจะเป็นตัวไหนนะครับดูดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องไว้นะครับตั้งกล้องไว้นะครับเพื่อจะให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ แอดจะไม่ค่อยพูดนะครับจะ ให้ดูนะครับตัวเลขนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้พี่น้องแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมกับได้โชคลาภไปกับสไตล์ธนากรนะครับนะ นะครับเป็นเลขหนึ่งนะครับตัวแรกนะครับรอดูอีก2ตัวนะครับท่านจะให้ตัวไหนนะครับ ก็ภาวนาให้ เข้า งวดนี้นะครับงวดวันที่1สิงหาคมนะครับ สำหรับธูปปู่หมุนนะครับก็ หลวงปู่คงจะให้โชคเต็มๆนะครับหลวงปู่หมุนนะครับนะ มาลุ้นช่วยกันครับว่าอีก2ตัวตัวไหนนะครับ รับชมไปด้วยกันนะครับว่าตัวไหนนะครับผม ท่านไหนเข้ามานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้สไตล์ธนากรด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ ให้แอดด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ เรามาดูโชคลาภนะครับของหลวงปู่หมุนนะครับผม หลวงปู่หมุนจะให้โชคให้ลาภพี่น้องนะครับ แฟนคลับสไตล์ธนากร นะครับ ท่านจะให้3ตัวเต็มๆนะครับนะ ครั้งแรกของ แอดนะครับ ได้จุด ธูปเป็นครั้งแรกนะครับเนี่ยนะครับนะจุดธูปหลวงปู่หมุนนะครับ ได้บูชามานะครับผม แอดก็ได้สวดทำพิธีนะครับขอโชคขอลาภจากหลวงปู่หมุนนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับตัวที่2นะครับ นะครับมารอลุ้นกันนะครับว่า เห็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูธูปข้างหน้านะครับ ธูปข้างหน้ายังไม่ร่วงเลยนะครับนี่ครับคือนิมิตหมายอันดีนะครับชี้ขึ้นบนอย่างเดียวนะครับนะ นะครับนะ นะครับ ดูธูปนะครับดูธูปนะครับไม่งอไม่ร่วงนะครับนะนี่แหละครับคือ หลวงปู่หมุน ท่านสำแดงฤทธิ์ให้เห็นแล้วนะครับนะ แล้วก็มาดูกันอีก2ตัวนะครับ ที่หลวงปู่ นะครับหลวงปู่จะให้ตัวไหนนะครับนะ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับเห็น ครึ่งหนึ่งสงสัยจะเป็นเลข1นะครับ11นะครับนะ11นะครับ นะครับ ดูกันไปนะครับว่าตัวที่3จะเป็นตัวอะไรนะครับ สำหรับ โชคลาภที่หลวงปู่ท่านให้นะครับ รอลุ้นกันนะครับรอลุ้นกันนะครับ โอ้ธูปไม่หักเลยเถอะ ธูปไม่งอไม่อะไรเลย ตั้งโดเลยนี่แหละครับคือนิมิตหมายอันดีนะครับนะ
มันบอกตัวเลขด้วย
ก็เหมือนตัวเลขด้วยครับ1กับ0นะครับดูดิครับนะ1กับ0เห็นไหมครับนี่ นี่ครับนี่ก็งอนี่ก็ตรงนะครับนะเหมือนบอก เหมือนบอกด้วยนะครับ นะครับนะ โอ้ยสวย งอขึ้นมาเลย
มันเลข3
ดูธูปก็ได้ครับดูธูปก่อนก็ได้ครับดูดิครับนี่นะครับนะ ธูปยังตั้งเลยครับ ธูป ยังตั้งนะครับ แต่ นะครับนะ นี่ครับ คือเหมือนจะบอกอะไร หลวงปู่จะบอกอะไรเป็นในหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะให้ดูไว้นะครับสำหรับพี่น้องแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ เรา เห็น1 2ตัวแล้วนะครับ1 1แล้วนะครับนะ งวดนี้คงจะแน่นอนแหละครับเนาะ คงจะ มี1นะครับนะ นี่นะครับนะ ขนาดลมพัดนะครับขนาดลมพัดก็ยัง ไม่ร่วงเลยนะครับนี่นะครับนะ สั่นดอกดอกดอกอยู่นะครับเนาะ นี่แหละคือนิมิตหมายอันดีนะครับสำหรับพี่น้องแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ให้สังเกตดูนะครับที่ทูบด้วยนะครับ มาลุ้นตัวสุดท้ายกันนะครับว่า จะเป็นตัวไหนนะครับถ้าตรงกันกับทูบที่ตั้งนะครับก็คือ ตั้งขึ้นไปก็ยังเป็น ก็ตีเป็น1นะครับแล้วก็จะงอลงมาก็เป็น0นะครับนะ ก็ถ้าเป็น0ก็แสดงว่า โอเคนะครับนะ คือ นี่นะครับดูดีๆนะครับ ยังไม่ร่วงเลยนะครับยังไม่หักเลยนะครับ นะ น่านหักมาใส่0ครับนะครับคือ010นะครับ0110นะครับเอามารอมาลุ้นนะครับ เซียนนะครับเซียนนะครับนะ นะครับ ร่วงแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ เหมือนหัวลำแหลมอะ
หมายเลข4
ต้องซื้อ ลอตเตอรี่ไว้ ซื้อลอตเตอรี่ไว้หน้าด้วยนะครับเกิดจะออก114ข้างหน้าเนาะ เลขหน้า3ตัวอาจจะโดนก็ได้นะครับหรือเลขท้าย3ตัวอาจจะโดนก็ได้นะครับ หรือจะมารางวัลที่1ก็เป็นไปได้นะครับ เหมือนหมายเลข4เลยครับนะ ครับดู ต้องดูให้จบนะก่อนนะครับเนาะ ดูให้จบก่อนนะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับนะ เป็นตัวไหนกันแน่เนาะ นะครับ ยังไม่ชัดเจนครับยังไม่ชัดเจนนะครับ ยังไม่ชัดเจนนะครับ
แต่ธูป อันนี้ชัดเจน ด้านหลัง
ใช่แต่ธูปที่ตั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยก็คือชัดเจนนะครับ สองก้านนะครับก้านหนึ่งก็ชี้เป็นเลขหนึ่งเลยนะครับ ก้านที่สองก็เป็นเลขศูนย์นะครับยังเป็นเลขศูนย์อยู่เลยนะครับนะ ยังเป็นเลขศูนย์อยู่เลยนะครับ เรามารอดูตัวที่สาม มันเป็นลางๆยังไงไม่รู้อะเซฟ ตัวเลขเป็นลางๆยังไงไม่รู้ นะครับ เริ่มชัดแล้วครับเริ่มชัดแล้วครับ เลขสี่นะครับนะครับ114นะครับผมนะครับ114นะครับ นะครับ นี่ครับ114นะครับผม นี่นะครับนะก็สาธุสาธุสาธุครับสาธุนะครับขอ ให้ พี่น้องแฟนคลับมีโชคมีลาภกับช่องสไตล์ธนากรด้วยนะครับ นะครับนี่114นะครับที่ จดได้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ได้โชคได้ลาภไปนะครับ114นะครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบ ไว้เท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับผม